สวัสดีครับผมก็ช่อง MOZA Toy and Model แต่วันนี้เราไม่ได้มาต่อโมเดลนะครับ วันนี้เรามารีวิว ตัวลำโพงนะครับ ซึ่งลำโพงตัวปัจจุบันของผมเนี่ย คือจะเป็นตัวนี้นะครับผม นี่ เล็กๆ มันลำโพงแบบ100-200นะครับ ก็คือ เราไม่สะใจพอนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเป็นลำโพงตัวใหม่กันนะครับผม เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นตัวไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย นะครับเอาละครับเราขอเปลี่ยนมุมกันแป๊บหนึ่งนะครับผมก็คือ ลำโพงตัวใหม่ของผมนะครับ ก็คือตัวรุ่นJBL Quantum Duo นะครับผมเป็น gaming นะครับ เป็นลำโพง gaming นะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะมีระบบบลูทูธแล้วก็ Dolby Audio นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นลำโพงที่มีไฟ ในลำโพงนะครับ มีไฟ RGB นะครับเพื่อที่ผมซื้อมาก็เพราะเหตุนี้นั่นเอง <laughs> โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวข้างในกล่องแกะกล่องกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขอแกะกล่องก่อน ครับ ข้างในกล่องนะครับ ก็จะมี คู่มือนะครับผม ซึ่งเราไม่ดู เดี๋ยวแล้วนะครับ แล้วก็เปิดกล่องออกมา ก็จะเจอตัวลำโพง ทางด้านซ้ายนะครับ เดี๋ยววางไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ลำโพงทางด้านขวานะครับ แล้วก็กล่องสาย นะครับ เดี๋ยวเรายกกล่องใหญ่ออกก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน ดูตัวลำโพงก่อนแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราขอแกะแป๊บนึงนะครับผม ตัวลำโพงของเขานะครับ จะเป็นตัวสีดำ มาเลยนะครับ เป็นลำโพงสีดำ นี่นะครับ อันนี้อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งจะอยู่ฝั่งขวานะครับ นี่นะครับ ลำโพงหน้าตาของเขาก็จะเป็นลำโพงขนาด เล็กๆนะครับ ความสูงก็ มือเทียบได้ครับความสูง อันนี้ดอกลำโพงนี้นะครับ ก็จะกว้างประมาณ 2.5 นะครับ ไอ้ข้างบนนี่ ก็ประมาณ 0.75 นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาต่อปลั๊ก ดูปลั๊กที่เขาแถมมาให้ก่อนนะครับ ว่ามีปลั๊กอะไรบ้าง นี่ครับปลั๊กก็จะมีหัวจีน ซึ่งเราไม่น่าจะได้ใช้อยู่แล้วเขาแถมมาให้ แล้วก็เป็นหัวแบบ หัวกลม เอ้ย หัวกลมมีสอง สายเส้น แล้วอีกเส้นอ่ะ อ้าว หัวกลมมีสามเส้นเลยครับ เพื่อนๆ โอเค ให้มาเยอะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสาย Type A นะครับ นี่นะครับ แกะ นี่นะครับ สาย Type A โฟกัส โอเค แล้วก็ แจ็ค 3.5 นะครับ สองอัน เอ้ยสองหัว โอเค เดี๋ยวเรา มาต่อกับคอม กันสัก แป๊บนะครับผม ขอเพิ่มเติมนะครับผม รูเนี้ย เขาก็จะให้มาใช่ไหมครับ อันนี้จะเป็นรูแบบ PC แล้วก็อันนี้เป็นรูแบบปลั๊ก นะครับผม แล้วก็มีรู 3.5 นะครับ แล้วก็ปลั๊กที่ต่อกับลำโพง เขาจะเป็นแบบ Type C นะครับผม เป็น USB Type C นะครับ ก็คือต่อกับลำโพงตัวนี้นะครับ อันนี้ลำโพงตัวนี้ก็จะมีระบบSurround ด้วยนะครับผม ก็คือ ปรับตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น แสงปรับแสงระดับไฟนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูตอนต่อกับคอมกันต่อเลยนะครับผม เอาละครับผมเราก็ต่อตัวลำโพงเข้าตัวคอมแล้วนะครับผมก็ตัวนี้นะครับก็คือตัวลำโพง JBL Quantum Duo Gaming นะครับผมก็ตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับผมมีไฟ ที่ลำโพงนะครับแล้วก็ตัวลำโพงตัวข้างขวามือเนี่ยนะครับสามารถปรับไฟได้นะครับก็คือจะมีปิดไฟนะครับเดี๋ยวปิดไฟ แล้วก็เปิดไฟเป็นแบบสว่างน้อยนะครับแล้วก็เพิ่มระดับไฟมาเป็น ปานกลางนะครับแล้วก็จะเพิ่มได้อันสุดท้ายนะครับก็คือสว่างสุดนะครับผม นี่ประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีตัว surround นะครับผมเดี๋ยวค่อยเปิดกันอีกทีเป็นโหมดสุดท้ายนะครับผมแล้วก็จะมีตัว เดี๋ยวผมยกไม้มาก่อนครับมันอยู่ข้างบนตัวลำโพงนะครับ นี่ครับมันก็จะมีตัวอันนี้เป็นปรับไฟอีกโหมดหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นแบบปรับไฟแล้วก็ไฟจะกระพริบนะครับแล้วก็มีโหมดบลูทูธนะครับไว้เชื่อมต่อกับมือถือนะครับผมก็มันจะไม่ delay นะครับลำโพงตัวนี้จะเป็นแบบ ระบบแบบ 4.2 นะครับมันจะไม่ค่อย delay สำหรับตัวแบบ เราฟังเพลงหรือว่าเราดูหนังนะครับแล้วก็ปิดตัวปิดลำโพงนะครับผมและอันนี้นะครับเพื่อนๆก็คือตัวเลือกสีของไฟลำโพงนะครับก็จะเป็น อย่างนี้นะครับกดไปหนึ่งทีก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับผมแต่สำหรับส่วนตัวของผมเนี่ยชอบให้มันแบบ เปลี่ยนไฟไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมขอปรับเป็นเหมือนเดิมก่อนนี่เป็นแบบนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงของลำโพงตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมขอปรับมุมกล้องเป็นเหมือนเดิมก่อน <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาลองฟังกันเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นโหมดธรรมดาก่อนนะครับ
But it's too late now. I remember you and me, and how careless we
Yeah.
be.
All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us, like a good drug, never enough. We hook up in my car,
เดี๋ยวลองปรับเป็นโหมด surround นะครับ
play your guitar, you show me your art, let down our guards, think with our hearts, stare at the stars, we were never apart, drinking too young,
เดี๋ยวลองปรับเปลี่ยนเป็นโหมดไฟที่กระพริบกระ
way too much fun, out in the sun, or when he's gone, took you to prom, danced to our song, dance all night long till the lights come on.
พริบนะครับผม โหมดกระพริบนี้ จะมี อีกอันนึงนะครับเดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะครับ
And how careless we could. It's too late now. I remember you and me. And how careless we
It's too late now. I remember
เดี๋ยวลองปรับเป็นโหมดธรรมดานะครับ
everything. And how careless we could be. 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 Late nights, long fights, it felt right. We were alive, we would go out, we were so loud, we were so proud, we had no doubts. Weekends.
เอาละครับก็พอก่อนนะครับผมก็คือพอละเดี๋ยวก็ ตัวนี้นะครับลำโพง JBL Duo Quantum นะครับผมซึ่งผมก็ชอบ มากๆเลยนะครับผมเรื่องของระบบเสียงนะครับก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะซื้อนะครับก็ให้เพื่อนๆไปลองฟังได้ตามพวก บูธที่เขาขายตัวลำโพงตัวนี้นะครับผมลองฟังก่อนนะครับเผื่อเพื่อนๆจะไม่ชอบหรือว่าอาจจะชอบแล้วก็ ค่อยตัดสินใจในการซื้อนะครับผมก็ลำโพงตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะราคาสูงนะครับแต่ถ้า ราคาเต็มนะครับก็ประมาณที่ 6,990 นะครับผมแต่ผมซื้อ ในช่วงโปรนะครับผมมันลดแล้วก็เหลืออยู่ที่ 4,800 นะครับผมตัวนี้ก็ผมก็ได้มานะครับผมแล้วก็ แต่ว่า ไอ้ลำโพงตัวเนี้ยแต่ผมว่าผมจะต้องลดเสียงมันหน่อยเพราะว่ามันดังนะครับ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนบ้านจะว่าเอานะครับแล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับสำหรับผมแล้วนะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับให้กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่ผมมีคลิปใหม่ๆมาลงกันด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับ